ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีนำทีมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดร้อยเอ็ด สอดส่องโครงการก่อสร้างศูนย์ฝึกอบรมการปฏิบัติการกู้ภัยและค้นหาใต้น้ำแห่งแรกในภาคอีสาน วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด นางสาวรื่นวดีสุวรรณมงคล หัวหน้าผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยคณะกรรมการได้ลงพื้นที่สอดส่องโครงการก่อสร้างศูนย์ฝึกอบรมการปฏิบัติการกู้ภัยและค้นหาใต้น้ำ ณ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โครงการดังกล่าวเป็นโครงการของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ภายใต้งบประมาณ สิบสามล้านสี่แสนหกหมื่น บาท โดยมีนายบรรจงโฆสิตจิรนันท์ นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นผู้ให้ข้อมูลและนำเสนอรายละเอียดโครงการต่อคณะกรรมการ นายบรรจงโฆสิตจิรนันท์ นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เปิดเผยว่า โครงการนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการรับมือภัยพิบัติ โดยเฉพาะอุทกภัย เนื่องจากปัจจุบันในภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังไม่มีศูนย์ฝึกอบรมการค้นหาและกู้ภัยใต้น้ำโดยเฉพาะ หากโครงการนี้แล้วเสร็จ จะเป็นศูนย์ฝึกแห่งแรกในภาคอีสานที่สามารถผลิตและพัฒนาบุคลากรด้านการกู้ภัยใต้น้ำให้มีความเชี่ยวชาญและมีจำนวนเพียงพอต่อการช่วยเหลือประชาชน ทั้งยังเป็นการเพิ่มศักยภาพของเครือข่ายในการตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างแท้จริง สำหรับสถานะโครงการปัจจุบันอยู่ระหว่างขั้นตอนการประกาศผู้ชนะ โดยคาดว่าจะสามารถลงนามในสัญญาได้ภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะดำเนินการก่อสร้างให้แล้วเสร็จภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภายหลังการลงพื้นที่คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดร้อยเอ็ด ได้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมเทวา สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด โดยมีวาระสำคัญเพื่อติดตามความคืบหน้าและสอดส่องโครงการต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด อาทิ โครงการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า พร้อมระบบส่งน้ำบ้านแสนสุข ตำบลแสนสุข โครงการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า พร้อมระบบส่งน้ำในพื้นที่ชลประทาน หมู่ที่ สิบสอง ตำบลสว่าง อำเภอโพนทอง โครงการก่อสร้างถนนสายหลักร้อยเอ็ด จตุรพักษ์พิมาน โครงการติดตั้งเสาไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในพื้นที่อำเภอเสลภูมิ ทั้งนี้การลงพื้นที่และประชุมของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นไปเพื่อส่งเสริมการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ให้การดำเนินโครงการของภาครัฐเป็นไปอย่างโปร่งใสคุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนในจังหวัดร้อยเอ็ดต่อไป